สวัสดีครับผมเติมไขมัน Channel เดี๋ยวนี้พามาดูอีกหนึ่งเมนูสร้างอาชีพครับผมเป็นไก่ตัวเล็กแดดเดียวทอดน้ำปลาหนึ่งเมนูเด็ดที่อยากแนะนำเลยนะครับจะทำกินก็ได้หรือว่าจะนำสูตรนี้ไปต่อยอดทำขายสร้างอาชีพก็ได้เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าเราจะทานกับน้ำจิ้มหรือว่าเป็นข้าวเหนียวส้มตำนี่ก็เด็ดมากเลยนะครับสูตรนี้เดี๋ยวเราไปดูสูตรและลงมือทำกันเลยนะครับ นี่ครับวันนี้ผมใช้เป็นไก่ตัวเล็กน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสักแปดขีดเก้าขีดประมาณนี้ครับเป็นไก่พันเนื้อนะครับผมตัวนี้ล้วงเครื่องในออกแล้วนะครับเราก็นำมาชำแหละแยกพวกชิ้นส่วนออกก่อนนะครับผมตัวนี้ก็มีพวกเศษเครื่องในนิดนึงก็นำออกด้วยนะครับผม เวลาทอดไก่เราจะได้สวยไม่ดำคล้ำนะครับดัดจัดทรงนิดนึงครับผมไก่ไซส์นี้เราจะเห็นเยอะนะครับพ่อค้าแม่ค้านำไปย่างขายก็ประมาณนี้ครับ ไซส์แปดขีดเก้าขีดไม่เกินหนึ่งกิโลกรัมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์ย่างง่ายทอดง่ายสุกเร็วแล้วก็ขายง่ายด้วยนะครับเราก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผม จะใช้มีดบางส่วนที่หนานิดนึงแล้วก็จะทำการจิ้มไก่ด้วยนะครับก่อนนำไปหมักพวกเครื่องหมักก็จะได้เข้าเนื้อดีด้วยนะครับผมไก่ตัวเล็กนี่จะหาซื้อยากนิดนึงเราต้องสั่งให้ร้านเขาซื้อมาให้เป็นพิเศษเลยนะครับแต่บางร้านขายไก่สดใหญ่ๆก็มีขายอยู่นะครับผมผมก็ทุบดัดจัดทรงนิดนึงก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับวิธีการเตรียมไก่ย่างไก่ทอดก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำไก่ไปล้างแล้วก็ไปหมักได้เลยนะครับ ส่วนนี้ผมจะใช้ไก่ทั้งหมดในการหมักประมาณสี่ตัวน้ำหนักไก่อยู่ที่ประมาณสักสามโลห้า สามโลหกประมาณนี้ครับ เครื่องหมักหลักๆเลยจะเป็นน้ำปลาครับผมใช้เป็นน้ำปลาแท้ประมาณสักหกช้อนเป็นช้อนแกงนะครับในการตวงตามด้วยรสดีไก่สักหนึ่งช้อนครึ่งถ้าเราไม่มีรสดีไก่ก็ใช้เป็นหมูพอได้อยู่นะครับน้ำตาลทรายใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนครึ่งนะครับผม ครับประมาณนี้ผมจะเพิ่มพริกไทยลงไปด้วยประมาณสักสองช้อนชานะครับผม ส่วนเครื่องหมักก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้เยอะมากเลยนะครับผมแต่รสชาตินี้ถือว่าทีเด็ดเลยนะครับอร่อยจริงนะครับสูตรนี้เราจะใส่เป็นกระเทียมหมักรวมไปด้วยเลยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ผมจะเจียวกระเทียมแยกนะครับผมไว้โรยหน้านะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันหมักประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงได้นะครับหมักเสร็จหมักครบเวลาก็นำไปตากได้เลยนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผมนี่ผมหมักได้ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะครับก็นำมาตากได้เลยนะครับผมวันนี้แดดค่อนข้างจัดเลยนะครับเราจะใช้เป็นพวกชิ้นส่วนมาทำก็ได้นะครับพวกน่องพวกปีกหรือว่าจะเป็นตัวเหมือนผมก็ได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ตากได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งผมก็จะกลับด้านเราจะใช้เป็นไม้ปลายแหลมหรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับล็อกปีกนิดนึงเวลานำไปตากตัวไก่ก็จะได้แห้งสม่ำเสมอกันนะครับประมาณนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ตัวนี้ผมใช้เวลาตากประมาณสักสามชั่วโมงครึ่งก็จะประมาณนี้ครับตาก สามถึงสี่ ชั่วโมงผมว่ากำลังดีเลยนะครับผม ก่อนทอดนี่ผมจะเจียวกระเทียมก่อนนะครับผมนี่ครับเจียวไว้โรยหน้าไก่ทอดของเรานะครับ เจียวกระเทียมเสร็จเราก็จะใช้น้ำมันตัวนี้ครับไว้ทอดไก่ ทอดเสร็จไก่เราจะหอมน่าทานมากครับผม ครับเหลืองประมาณนี้ก็พอนะครับไม่ต้องเค็มไปเดี๋ยวติดขมครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มน้ำมันลงไปนิดนึง ท่วมไก่เลยนะครับผมเวลาทอดก็จะได้ทอดง่ายสุกทั่วถึงกันนะครับ นี่ครับทอดทีเดียวสี่ตัวเลยครับผม ตอนนี้ผมจะใช้เป็นไฟกลางนะครับในการทอด อาจจะค่อนแรงนิดนึงตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำมันแล้วก็จำนวนไก่ที่เราใช้ด้วยนะครับจะใช้ไฟอ่อนไปเดี๋ยวไก่จะแข็งไม่น่าทานนะครับ ไก่ตัวเล็กก็ทอดสุกง่ายครับผมใช้เวลาไม่นานในการทอด ซื้อง่ายขายคล่องเลยนะครับผม นะครับทอดเหลืองประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ ไซส์นี้ก็นิยมขายกันร้อยยี่ร้อยสี่ได้ครับผมตัวเล็กหน่อยก็ร้อยได้นะครับทอดเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับต้นทุนต่อตัวก็ไม่เกินเจ็ดสิบบาทนะครับนี่ครับถ้าไซส์นี้นะครับก็จะมีส่วนคอส่วนขาไว้ขายแยกเพิ่มอยู่นะครับผมนี่ครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูทำขายสร้างอาชีพที่หลายท่านขอกันเข้ามาเยอะเลยนะครับผมอยากได้สูตรไปต่อยอดทำขายสร้างอาชีพนะครับ ทำตามง่ายเครื่องหมักไม่ได้เยอะเลยนะครับตัวนี้เรื่องรสชาตินี่อร่อยถูกใจแน่นอนครับผมหอมกระเทียมเจียวพริกไทยด้วยนะครับ จะทานกับน้ำจิ้มหรือเป็นข้าวเหนียวส้มตำนี่เด็ดมากเลยนะครับโรยกระเทียมเจียวลงไปหน่อยครับผม เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับไปลองทำตามกันดูได้นะครับผมจะทำกินก็ได้หรือว่าจะนำสูตรนี้ไปต่อยอดทำขายสร้างอาชีพก็ได้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ